สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกและท่านผู้ชมท่านนะครับ ช่อง SATEL Channel ครับก็มีเนื้อหาเกี่ยวกับ ระบบจานดาวเทียม ระบบ solarcell ครับผม แล้วก็แนะนำการแก้ไขปัญหาการใช้งานของกล่องดาวเทียมรุ่นต่างๆครับ เพื่อนๆถ้าเข้ามารับชมแล้วถ้าหากยังไม่ได้กดติดตามช่องให้ฝากให้กำลังใจได้ง่ายด้วยการกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ เมื่อวานนะครับมีลูกค้า ชาวต่างชาตินะครับต้องการรับชม ช่องรายการจากประเทศออสเตรเลียนะครับ ผมก็ลองอ ทดสอบดูกับกล่อง infosat OTT เค หนึ่งหกแปด นะครับ อันนี้ก็ได้นำไปติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำการ รับชมช่องรายการต่างประเทศนะครับของกล่อง โอ ที ที เค หนึ่งหกแปด ครับของ infosat ครับ ก็จะแนะนำขั้นตอนการเข้ารับชม แล้วก็แนะนำขั้นตอนการตั้งค่า Favorite นะครับหรือว่า ปุ่ม เอฟ เอ วี นะครับ เพื่อให้ง่ายในการรับชมช่องรายการต่างประเทศนะครับกดเข้าไปก็สามารถรับชมได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่หน้าจอกันเลยนะครับ จะขึ้นเป็น หน้าโฮมมานะครับอันนี้ผมเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตที่บ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกครั้งนะครับเปิดมา กล่องจะขึ้นที่ช่อง รายการจากประเทศไทยนะครับ เราก็ทำการกดโอเคเข้าไปนะครับนี่ครับ จะเห็นว่าเป็นรายการจากประเทศไทยทั้งนั้นนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ขั้นตอนการรับชมช่องรายการต่างประเทศนะครับที่ ตัวอย่างที่จะแนะนำวันนี้ก็จะเป็นช่องรายการจากประเทศออสเตรเลียนะครับ วิธีการรับชมนะครับก็กด ปุ่ม Home ก็ได้นะครับ ปุ่ม Home ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วให้มาที่ตรงคำว่า Live ที วี นะครับ หัวข้อที่สองครับกดโอเคเข้าไปเลยนะครับ อันนี้ผมเคย ตั้งช่องของออสเตรเลียไว้แล้วนะครับมันก็จะกลับมาที่นี่เลยครับ ถ้าหากมันไม่มาแบบนี้นะครับเราสามารถที่จะกดปุ่มโอเคปุ่มกลางนะครับ กดโอเคปุ่มกลางเข้าไปนะครับ แล้วก็วิธีการเลือก อว่าจะดูประเทศไหนนะครับสามารถที่จะกดปุ่มสีแดงนะครับปุ่มสีแดงที่รีโมทนะครับก็คือปุ่มนี้นะครับ ปุ่มสีแดงนี่นะครับกดเข้าไปนะครับเพื่อค้นหา ประเทศที่เราต้องการรับชมนะครับ อันนี้ all นะครับก็จะมีทุกช่องเลยนะครับตัวนี้ ก็จะมี Thailand ครับผม แล้วก็ช่องการศึกษาของ Thailand แล้วก็มีช่อง Thailand Rerun นะครับ ช่องเกี่ยวกับ Music พม่าครับ ลาว กัมพูเดียครับผม เวียดนาม อินโดนีเซียนะครับ มาเลเซีย China Japan เกาหลีครับ Arabic แล้วก็ยุโรปนะครับ รัสเซีย มองโกเลีย อินเดีย แล้วก็สุดท้าย <laughs> จะอยู่ที่ออสเตรเลียนะครับ เราก็สามารถกดโอเคเข้าไปตรงจุดนี้ได้เลยครับ กดโอเคเข้าไปครับ ก็จะอยู่ในหมวดของประเทศออสเตรเลียแล้วนะครับ มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ช่องนะครับ ที่ปรากฏขึ้นมาครับผม เราก็สามารถตรวจสอบแล้วก็ลองดูช่องต่างๆได้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้เปิดให้ดูทุกช่องนะครับ บางช่องอาจจะภาพไม่มานะครับ มาดูช่องรายการจากออสเตรเลียนะครับ มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ช่องครับ ก็ช่องหมายเลขหนึ่งก็จะเป็น เอ บี ซี News นะครับ Channel New Asia นะครับ หมายเลขสองครับผม สามก็จะเป็น Sky News สี่ Sky News ครับ ห้า Sky News หกเป็น เอ บี ซี Me ครับผม เจ็ด เอ บี ซี Kids นะครับ แปด เอ บี ซี ที วี ครับ เก้า เอ บี ซี ที วี นะครับ สิบ ก็จะเป็น เอ บี ซี ที วี นะครับ Camera สิบเอ็ด เอ บี ซี ที วี Darwin นะครับ ก็จะมีช่องรายการเนี่ยขึ้นตามนี้นะครับ บางช่องอาจจะไม่มีภาพนะครับ ลองกดเข้าไปสักอัน สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า หก พี อาร์ Perth นะครับ แต่ที่เช็คดูส่วนมากก็รับชมได้อยู่นะครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ดเป็นช่อง channel lasing dot com นะครับ ลองกดเข้าไปดูครับ เป็นช่องรายการทั้งหมดของประเทศออสเตรเลียนะครับ วิธีการตั้งช่อง Favorite นะครับ ก็คือกดปุ่มสีฟ้านะครับ กดปุ่มสีฟ้าตรงนี้นะครับ สีฟ้านี่นะครับนี่ปุ่มนี้นะครับ สมมุติว่าเราชอบดูช่องรายการนี้นะครับ หมายเลขสิบสามนี้นะครับ เราก็กดปุ่มสีฟ้าเข้าไปนะครับ เพื่อให้ง่ายในการรับชมครั้งต่อไปครับ ก็จะกดปุ่มสีฟ้าตรงนี้นะครับ มันจะมีรูปหัวใจขึ้นนะครับ ตรงช่องหมายเลขสิบสามนะครับ หรือว่าหากต้องการช่องนี้ด้วยเราก็กดปุ่มสีฟ้าเข้าไปนะครับ นี่ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็กดปุ่ม exit ออกได้เลยนะครับ มาดูวิธีการรับชมช่องที่เราตั้งช่อง Favorite ไว้แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะกดปุ่ม เอฟ เอ วี ตรงนี้เข้าไปได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ กดปุ่มนี้เข้าไปนะครับ สามารถที่จะรับชมช่อง เอฟ เอ วี ที่เราตั้งไว้เลยครับ กดปุ่ม เอฟ เอ วี เข้าไปนะครับ มันก็จะไปที่ช่องของออสเตรเลียเลยนะครับ อันนี้มาแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นช่องจากออสเตรเลียครับ เป็นช่องในหมวดหมู่ เอฟ เอ วี นะครับ ลองกดโอเคเข้าไปก็จะมี สี่ ช่องที่เราตั้งไว้ตามนี้ครับ ก็สามารถรับชมแบบง่ายๆได้เลยนะครับ วิธีการรับชมช่องรายการจากประเทศไทยครับ สามารถที่จะกดปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ ปุ่มคำว่าไทยตรงนี้ครับ กดเข้าไปเลยนะครับ รายการก็จะกลับมาที่ช่องเมืองไทยแล้วนะครับ ตอนนี้กดโอเคเข้าไปก็จะเป็นรายการจากประเทศไทยนะครับ ก็สามารถรับชมทีวีจากประเทศไทยได้เลยนะครับ วิธีการสลับครับ ก็เป็นการแนะนำรับชมช่องต่างประเทศของกล่อง infosat โอ ที ที เค หนึ่งหกแปด หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ พี่ๆ ที่ใช้กล่องอินเทอร์เน็ตทีวีนะครับ สามารถนำไปใช้กับกล่องรุ่นอื่นได้ด้วยนะครับ ที่ใกล้เคียงกันครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ ทุกวันเสาร์หนึ่งทุ่มตรงนะครับ สวัสดีครับ